ครับตอนนี้ผู้ช่วยไปวนอัวครับ <laughs> ผู้ช่วย ผู้ช่วยทำอะไรผู้ช่วยโอ้ยผู้ช่วย <laughs> ผู้ผู้ช่วย <laughs> ผู้ช่วย <laughs> จ๊ะเอ๋CHANNEL สวัสดีครับวันนี้เราจะทำเถียงนาไฮโซบ้านนอกนะครับผม <laughs> กับหลานๆครับวันนี้อยู่บ้านนะครับ หลานชายนะครับ เราจะทำเถียงนาไฮโซกันครับเพื่อนผู้ช่วยเมื่อกี้ผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยไป
ขนาดไหนวะพี่ หัวเข่าไหม ลึกไปไหม
ครับแล้วขุดความลึกประมาณหัวเข่านะครับ เถียงนาจะได้ไม่โอนเอ็นนะครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวจะโยกเยกนะครับ
เบิ่งนะฝนตก
ไม้ยูคานะครับซื้อมาจากคลองกระทิงนะครับทั้งหมดนี้ก็ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะครับเพื่อนๆเสาละประมาณแปดสิบนะครับ เจ้าหน้าที่ขุดหลุมนะครับมีหลานชายแจ็คนะครับผม ครับแล้วก็หลานชายบอลนะครับผม วันนี้เจก็จะมาเป็นผู้ช่วยสักหลุมหนึ่งนะครับผม นะครับขุด ดีจังเลยครับฝนมันตกครับก็เลยแบบขุดง่ายหน่อยเพื่อน ก็ ประมาณ ประมาณหนึ่ง <laughs> หนึ่งหัวเข่าใช่ไหมความลึกประมาณหัวเข่า จะได้ ไม่โยกนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่โคงเคง
มันจะได้ไม่คงเคง
ครับสู้ๆครับ ครับตอนนี้ก็เอาเสาลงแล้วครับเพื่อน จะเอส ขุดไปหลุมสองหลุมแล้วครับหอบแฮกๆนะครับไปอาบน้ำครับ เปลี่ยนบรรยากาศมาดูปลาสุภาพกันครับ ปลาคาร์ฟครับเพื่อนๆปลาคาร์ฟ ตอนนี้ก็ ครับ กำลังตีคานแล้วครับ อ่า ช่างเล็กครับอันนี้ช่างเล็กตอกตะปูครับเพื่อนๆ ช่างเล็กตอกตะปูครับ ครับตีจะ ตะปูนะครับตีตะปูโดยช่างเล็กนะครับช่างเล็กตีตะปูครับ ก็ช่วยเล็งไปด้วยนะครับแล้วก็ถ่ายไปด้วยนะครับมาเป็นกำลังใจนะครับผมให้ทีมงานลูกหลานนะครับผม จ๊ะเอ๋CHANNEL นะครับ อันนี้คาดว่าน่าจะเสร็จภายในวันนี้เลยนะเพื่อนๆสำหรับหลังคาเราจะใช้ใบลานนะครับที่ท้ายไร่นะครับ ท้ายไร่จ๊ะเอ๋มีต้นต้นลานครับหลายๆท่านไม่เคยเห็นต้นลานเดี๋ยวไปดูต้นลานกันครับใบลานมุงหลังคาได้นะครับผมเย็นสบายนะครับ เปิดตัวลูกชายนะครับคลิปนี้นะครับลูกชายตอกตะปูนะครับ นี่ ครับเตรียมทำคานเถียงนานะครับ
ต้องทำขาเสริมไหมนี่อีก ไม้อันนั้นตัดครึ่งได้ทำได้
ครับเดี๋ยวจะพาไปดูท้ายไร่นะครับ ไปดูต้นใบลานกันครับเพื่อนๆนี่ต้นบักมี่ครับ ครับมาดูต้นมะม่วงครับ กอไผ่ครับเพื่อนๆ ไร่รกมากเลยครับ เห็นใบลานไหมครับผมนี่แหละครับใบลานที่ท้ายไร่ครับ ครับนี่คือใบลานนะครับใบคล้ายๆใบตาลนะครับเพื่อนๆ คล้ายๆใบ จากใบตาลแต่ว่าเรียกว่าต้นลานครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันเลยครับ เยอะมากครับ แล้วก้านมันก็มาทำเป็นที่นั่งนะเพื่อนๆตัดแล้วก็มาผ่าทำเป็นที่นั่งครับ แต่นี่คือต้นตาลครับนี่คือใบตาลของแท้ครับ นี่ก็ตาลครับ แต่นี่ลานครับเพื่อนๆ ต้นลาน มะพร้าวน้ำหอมก็มีครับนี่คือมะพร้าวน้ำหอมครับเพื่อนๆ ครับนี่ก็ปลูกมะขามเทศไว้นะครับ ใต้มะขามเทศก็มีผักหวานครับนี่เป็นผักหวานป่านะครับ ผักหวานป่า เริ่มสูงมาได้ประมาณ เลยหัวเข่าแล้วนะครับ ผักหวานป่าครับ มันแล้งครับไม่ค่อยมีเวลารดน้ำครับก็ตายไปหลายต้นนะครับเพื่อน ต้นไหนแข็งแรงก็รอดมานะครับ ครับมะขามเทศก็งามดีนะครับ ต้นนี้ก็รอดครับ ครับต้นนี้รอดงามด้วยนะครับต้นนี้ผักหวานป่า ก็จะใช้ใบลานนี่แหละครับมุงหลังคาครับเพื่อนๆ ครับไปสวนไปท้ายไร่กันครับเพื่อนๆไปตัดใบลานกันครับ นี่ เจ๋ปลูกนะครับ ไม้ต่างๆไม้ไผ่ ลูกหลานไปเอาใบลานกันท้ายไร่ <laughs>
มันแจ็คไม่เอาเลื่อยมา
เลื่อยบ้าอะไร
เลื่อยมาแกจะเอาปักโตมาไง ใช้ไฟฟ้า
ใบลานใบตาลใบจากคล้ายๆกันครับเพื่อน
ถ้ามันหักเหรอ ก้านนี้
ก้านสวยมากเลยครับ
มะขาม
ม่วงแก้วบ้านยายเยอะแยะ
อืม
ยายบอกเมื่อไหร่จะสอยม่วงแก้วที
ระวังเด้อพ่อ
ช่างเล็กนอกจากตอกตะปูแม่นแล้วก็ยังฟันก้านลานด้วยนะครับ
เห็นเล็กๆอย่างนี้นะโอ้โห
ช่างช่างเล็กเหมาหมดเลยครับ
แกว่าอะไรเล็ก ว่าเห็นเล็กๆอย่างนี้อะไรเล็ก
<laughs>
ถามพี่เก๋ก่อนอะไรเล็ก
อ่าครับนี่ช่างบอลครับ ช่างบอลเอาอีกก้านหนึ่งครับเพื่อน
ทางบอลสามแท่ง
ช่างบนก้านเดียวครับ
ๆ <laughs> ก้านเดียว <laughs> ช่างบอลบอกก้านเดียว ก้านใหญ่มาก
อันนี้ก็ได้นะเนี่ยลองพื้นกันไป
ใบใหญ่มากครับเพื่อนๆ ใบเดียวลากกันสองคนสามคนนะครับ <laughs>
อุ้ยหนักนี่หว่า
โอ้นี่เป็นผู้หญิงเหล็กครับผู้หญิงเหล็ก
โหผู้หญิงเหล็ก เอาไปตรงนี้ ไปทีละอันลูก
ทีมงานครับทีมงานอันนี้ลูกชายครับลูกชาย อันนี้เปิดตัวลูกชายจ๊ะเอ๋ CHANNAL นะครับ ครับตอนนี้ผู้ช่วยไปวนอัวครับ <laughs> ผู้ช่วย ผู้ช่วยทำอะไรผู้ช่วยโอ้ยผู้ช่วย <laughs> ผู้ผู้ช่วย <laughs> ผู้ช่วย <laughs> อันนี้เป็นผู้ช่วยในการคัดเลือกใบลานอีกแล้วนะครับ <laughs> ผู้ช่วยในการคัดเลือกใบลานครับ
โอ้ยใบลานจะขาด
ตอนนี้ก็พักเหนื่อยนะครับยังไงก็เสร็จวันนี้แน่นอนนะครับผม
ฮาโลมึงนี่เสือกตลอดเลยนะมึงนะ ตาย
ครับก็มีน้ำดอกคำฝอยนะครับดื่มบำรุงกำลังนะครับผม ก้านลานนะครับปูพื้นนั่งนะครับ
ระบายอากาศเว้ย
การห่างๆก็ได้เราพูดอย่างนั้น แผลแล้วล่ะ
ต้องเอาเข้าอ่ะ
มาเก็บไอ้
นี่ครับวิศวกรหญิงครับผม
กูจะไปหาตะปูไม่ซื้อผูกกันยางไม่ซื้อ
ครับอันนี้ก็เป็น ครับวิศวกรหญิงนะครับเป็นครอบครัวนะครับเล็กเก๋นะครับ ลูกชายนะครับผมน้องอาร์มนะ
กูได้มานั่งก็ต้องเสีย
กระท่อมนี้นะครับหวานแน่เลยน่ารักนะครับ ผู้ช่วยสลบแล้วฮะ ผู้ช่วยเหนื่อยมากผู้ช่วยสลบไปแล้ว สลบหรือตายเนี่ย นิ่งเลย ผู้ช่วยครับสลบเลย ฝนก็ตกพอดีครับมุงหลังคาพอดีครับ
เขาลงคลิปแนวไว้เลยลูก
<laughs> มุงหลังคาพอดีครับฝนตก
รับหน่อยเฮ้ย
ฝนตกครับเพื่อนๆ ฝนตกครับ
นายยอมเด้อ
ตอนนี้มุงหลังคาอยู่ครับฝนตก
ต้องใส่กลางอีกแล้ว
รับงานนี้งานเดียว
ครับ รับงานนี้งานเดียวใช่ไหม ครับช่างเล็กนะครับผมติดต่องานได้นะครับผม <laughs> ครับก็เป็นเถียงนาครับเถียงนาพาโชคนะครับเถียงนาพาแซบนะครับมุมนี้เดี๋ยวจ๊ะเอ๋จะพาทุกคนมา กินแซ่บๆนะครับที่เถียงนานะครับกับลูกหลานเนาะ ครับผม นี้ช่วยกันครับเป็น เถียงนาฝนก็ตกนะครับวันนี้ ก็ขอจบคลิปไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาดูตอนที่เสร็จสมบูรณ์อีกทีนึงนะครับ วันนี้เราก็ ดูกันประมาณนี้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ อี พี สองนะครับ อี พี ที่หนึ่งนะครับ อี พี นี้นะครับผม เดี๋ยวไปดู อี พี สองกันนะครับเพื่อนๆแล้วพบกับจ๊ะเอ๋ใหม่นะครับใน อี พี สองนะครับ กับ เถียงนานะครับใบลานนะครับผม สวัสดีครับ